นี่น้องแคท
ฟ้า
น้องแคทเคยแบบว่ามาตัดทุเรียนจากต้นแบบสดๆป่ะ
ไม่เคยเลย
นี่วันนี้พี่จะพามาไล่ ทุเรียนสวนทุเรียนนายทองใส
อ่า โอ้โห
เรามากันด้วยรถ V-Cross คันนี้
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
อ่าเปลี่ยนบรรยากาศมากเลยเอถึงแล้วถึงแล้วเลี้ยวตีโค้งดูพี่ตีโค้ง
เป็นไง
หม้อต้นทุเรียนอะไรเขาจะเอาไว้ป่ะ
อ๋อเอาไว้ก่อนสิเอาไว้ก่อนโอ้โห
ไม่เบรกด้วยนะไปแล้ว
โอ้โห
เป็นไงร้านนี้คือสวนทุเรียนของเขา
จริงเหรอ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียวข้างหน้านี่คือส้มโอ
โอ้โหโอ้นี่จากต้นเลยนะ
นอกจากจะมี อ่าใช่นอกจากจะมีสวนแล้วนี่เขายังมีแบบว่า
ยังไงคะ
เป็นเอ่ออะไรเนี่ย
คาเฟ่ อ
คาเฟ่
ื
นี่เขาจะมีคาเฟ่ด้วย
ม อ๋อเอาต้นสมโอไว้ก่อนพี่ต่อ
นี่ อะไรนะ
ต้นสมโอไว้ก่อน
ต้นเอาไว้ก่อนนะเออ
เออเอาไว้ก่อนไว้ก่อน ใช่เจอเจอเราสองคนโอ้อยากจะขับ V-Cross มากสีมันสวยโดนใจวันนี้จองภายในได้สดได้อะไร
อ้าวได้ไปเลย gift card มูลค่า สองพัน บาทออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีไปเลยเก้าสิบวัน
โอ้โหหรือบอกว่าเก้าสิบวันไม่อยากขับฟรีอยากจะให้ช่วยผ่อนได้ไหมมีเขามีเลือกได้นะเป็นโปรช่วยผ่อนหนึ่งปีก็ได้แล้วแต่
จริงเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยนี่เดินมาข้างๆรถนะเท่านั้นยังไม่หมดนะเขาบอกว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนผลิตอะไรของอีซูซุรับส่วนลดเพิ่มอีกสามหมื่นบาท
เนี่ย ยังไง ค่ะ อืม ค่ะ เท่าไหร่ โอ้นี่ ถ้าเรามาออกรถเนี่ยกับอีซูซุเนี่ยได้กราฟิกแบบนี้เลยเหรอ
นี่เลยจริงๆเนี่ยถ้าใครต้องการสามารถแจ้งทีมงานได้หรือใครแบบว่าไม่ต้องการอยากจะได้สีแบบ
โอ้สวยมากนะ ค่ะ เดิมๆ
เดิมๆไม่ต้องมีสติกเกอร์อะไรตรงนี้ไม่มีกราฟิกอะไรตรงนี้แจ้งได้
ได้ไหม ได้นะ
ความแข็งแกร่งเสริมเหล็กมานะฮะ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมาก
โอ้โห นี่นะเราไปมาแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำตกขึ้นเขานะวันนี้พามาโอ้โหเป็นไงผีเซ็นเตอร์เป็นไงเป็นไรคะ
เดี๋ยวจะหมดท่า ร้อน
นะก็เพิ่งสอบเมื่อกี้เองนะ
เออ นี่คือเจ้าของสวน
ครับผม
ในสวนนี้มีอะไรบ้างพี่
ก็มีเงาะมีทุเรียนเป็นหลักครับทุเรียนเป็นหลักครับ
อ่า ครับผม
ครับ แล้วก็มีอ่า
ส้มโอ
ส้มโอครับ
นี่
แล้วก็มีอ่ากาแฟ ร้านกาแฟคาเฟ่ครับ
อ๋อ
นี่ที่เราไปเมื่อกี้เป็นคาเฟ่กลางคืนก็จะมีตลกเล่นอะไรอย่างนี้
ครับผม แล้วก็มี
ไม่ใช่คนละ
ไม่
อ่า
คาเฟ่แล้ว
<laughs> แล้วเราก็มีอ่าที่สำหรับกางเต็นท์ด้วยครับ
ตรงไหนครับที่กางเต็นท์
นี่ครับนี่ครับเป็นลานนะเป็นลาน
นี่นี่
โอ
มีน้ำคลอง้มีน้ำน้ำ
นี่ หนูเคยมา
มีวัดจัด
เป็นไง
จะบอกว่าหนูว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลย
เหรอ
มาหลายครั้งหนูมาที่นี่บ่อยมาก
เหรอ
มีอ่าเขาเรียกว่าเครื่องดื่มอร่อยเค้กอร่อยแล้วก็เวลาเขามากางเต็นท์เนี่ยตรงเนี้ยค่ะบริเวณกลางตรงเนี้ยเขากางเต็นท์กันเลยนะ
อืม เออ
ได้หมด
ใช่ครับ
ดีมาก
อ๋อค่ากางเต็นท์นี่แพงไหม
ก็ต้องถามไปติดต่ออาเชิญพังงาทีฮะไปไปติดต่อที่น้องที่ขายขายกาแฟครับ
อ๋อ คือเชิญพนาเชิญพงากับสวนทุเรียนเนี่ยคือเป็นญาติกัน
ถึงมา
ครับ
แบ่งกันดูแบ่งกันบริหาร
ครับผม
อุ้ย
จิ้มขนาดนี้แล้วใครจะกินก่อน
พี่ไง
เออ
จิ้มมันทุกภูเลยอันเนี้ย
ขอบคุณค่ะเฮ้ย
กินอยู่คนเดียว
เอาจริงให้ดูหน่อยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะว่าไป
หมายถึงว่าทุเรียน
ใช่ไม่ได้พี่หรอก
อ้าว
ไม่น่ากินนะเอามาไปแล้วมาทุเรียนทุเรียนดีคือไม่ต้องปีบนะ
อืม เลิกไลฟ์เถอะกินทุเรียนกัน เพื่อขอบคุณครับ
ค่ะ เนี่ยข้อดีของการเป็นพิธีกรดีตรงเนี้ย
อืม
มันมาก
อร่อยอร่อย
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้หน้าม้านะอร่อยจริง
จริงๆถามว่าถ้าอร่อยแล้วทำไมไม่กินอีก
นะเกรงใจ
คือคือมองหน้าทีมงานแล้วคือแบบว่า
พอเถอะ
พอเฮ้อะ
เออนะ
แค่เราหยิบเข้าปากปุ๊บทีมงานก็หืมหืม
แต่อร่อยจริงมันจริง
ใครที่คิดจะออกรถกับจึงกงเฮงนะออกเลยรีบออกครั้งนี้พลาดไม่เป็นไรรออีกเดือนครึ่งเรามีจัดกิจกรรมแบบนี้เองแต่จะไปที่ไหนก็แล้วแต่
ฝากกิจกรรมกดไลค์กดแชร์นะคะอ่ากติการุ้นรับเป็นลำโพงเนาะลำโพงบลูทูธหนึ่งรางวัลนะคะเพียงคุณกดติดตาม Facebook นะเพจจึงกงเฮงอีซูซุนะคะก็มีสิทธิ์รุ้นรับเป็นลำโพงบลูทูธนะวันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะแจกร่มให้อีกห้ารางวัลนะและอย่าลืม้ค่ะช่องทาง
โอ
TikTok นะคะจึงกงเฮงอีซูซุนะมีสิทธิ์รุ้นนะคะล่มนะถ้า TikTok เดี๋ยวจะได้ล่มถ้า Facebook เดี๋ยวจะได้ลำโพงเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ต่อฝากเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตเปิด
อ่ะ ลำโพง นี่
TikTok นิดหนึ่ง
นี่นะครับฝากติดตามช่องทาง TikTok ของจึงกงเฮงนะครับก็ลุ้นล่มไปเลยล่มที่เราเอามาโชว์กันในช่วงแรกนั้นนะครับผมติดตามเอาไว้นะคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมเอาไว้ดูดีๆว่าคลิปไหนที่เราแจกของรางวัล
จากไปฝากไว้นิดนึงค่ะนึกถึงรถกระบะต้องอีซูซุ
นึกถึงอีซูซุต้องจึงกงเฮงครับ
จึงกงเฮงค่ะเอาล่ะวันนี้เราไปแล้วนะคะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ